รัฐบาลนี้เผลอๆก็ทำได้เร็วนะเนี่ย เกี่ยวกับกรณีของ การแก้หนี้เสียไม่เกิน 100,000 บาท พูดกันปากถึงนี่แล้ว ตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตร หลังจากคุณทักษิณ ได้ไปสุนทรพจน์บนเวทีเกี่ยวกับการแก้หนี้ประชาชน ตั้ง AMC เข้าไปซื้อหนี้ เอามาแก้ปัญหาซื้อ หนี้ที่ประชาชนเป็นหนี้อยู่และเป็นหนี้เสีย ธนาคารสถาบันการเงินเก็บเอาไว้ก็มีปัญหา
ค่ะ
ตัดขาดทุนไปแล้ว ก็สามารถจะเอามาบริหารจัดการ ให้ประชาชนที่เป็นหนี้เสียที่ว่านี้เนี่ยเข้ามาชำระหนี้ราคาถูก โมเดลของคุณพิชัยชุนหวชิระ ตอนนั้นก็พูดถึงประเด็นหนี้ครัวเรือนที่ต่ำกว่า 100,000 กะว่าจะซื้อมาเลย แล้วมาขายถูกๆเลย
ค่ะ
หมายถึงคุณเป็นหนี้ อ่านเป็นหนี้190,000 อาจ่ายมา10,000จบเลยเอาไหม กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่คือ หายตัวไปแล้ว
ค่ะ
แต่มันจะติดชะงักตรงที่ว่าเขาไม่สามารถจะไปกู้อะไรได้
ค่ะ
คุณพิชัยเนี่ยก็มานั่งตรงนี้แหละแล้วก็มาเล่า เพียงแต่ยังไม่ทันคืบหน้า รัฐบาลชุดนี้ ผมใช้คำว่าสานต่อของจะโดนด่า แต่เอาเป็นว่าลักษณะโมเดลคล้ายกันเพียงแต่ว่ายังไม่ปรากฏว่าจะใช้วิธีขายหมายถึงว่าปลดหนี้ NPL เนี่ย ในระดับราคาถูกขนาดไหน เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าคุณเอกนิตินิติประภาส รองนายกรัฐมนตรีคลัง บอกว่าสัปดาห์หน้า จะนำเสนอโครงการแก้ปัญหาหนี้เสียของประชาชน เข้าสู่ครม.เศรษฐกิจ แล้วจากนั้น ก็จะนำเข้าครม.ชุดใหญ่ โดยจะมีการประกาศตั้งบริษัทร่วมทุนสถาบันการเงินและบริษัทบริหารสินทรัพย์ JVAMC ที่แบงก์ชาติเตรียมจัดตั้ง แนวทางแก้ปัญหาเนี่ยท่านผู้ชมที่เป็นหนี้ทั้งหลาย ประเด็นนี้เคยร้อนมากแต่มันไม่เกิดขึ้นสักที แนวทางแก้ปัญหารัฐมนตรีเอกนิติบอกว่า เตรียมนำเงินคงเหลือจากกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน FIDF ประมาณ 20,000 จำได้ไหม ที่กองทุนกฎหมายเนี่ยกำหนดให้สถาบันการเงินเนี่ย จะต้องส่ง 0.46% ของเงินฝาก ให้กับแบงก์ชาติ เพื่อเอาไปใช้หนี้ FIDF กองทุนฟื้นฟูซึ่งเกิดปัญหาตั้งแต่วิกฤต 40 ป่านนี้ยังใช้หนี้ไม่หมดเลย ไอ้ตอนนั้นน่ะ ที่ไปอุ้มสถาบันการเงินกับกรณีของเงินบาท
ค่ะ
อาจจะต้องเก็บ 0.46 มาให้กับ แบงก์ชาติ เพื่อไปใช้หนี้ รัฐบาลชุดที่แล้วก็ทำแล้ว ก็คือเอาไปทำไอ้เนี่ย แก้หนี้ คุณสู้เราช่วย
ค่ะ
จำได้ไหม คุณสู้เราช่วย คือแทนที่จะเก็บ 0.46 เก็บเหมือนเดิม จะเอาไปใช้หนี้กองทุนฟื้นฟูจากผลงานของแบงก์ชาติในอดีต แค่ 0.23 แล้วอีก 0.23 เอามาเป็นกองทุนในการแก้หนี้ คุณสู้เราช่วย มันยังมีเงินอีกประมาณ 20,000 ล้าน ไอ้ 20,000 ล้านตัวนี้นี่แหละ ที่จะเอามาตั้งต้น ซื้อหนี้ค้างชำระ NPL จากธนาคารและบริษัทให้สินเชื่อ ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย โดยเงินนี้ จะใช้ซื้อหนี้ผ่านบริษัทสินทรัพย์สุขวิทย์หรือว่าแซม เพราะการจะตั้ง AMC ใหม่มันใช้เวลา แล้วพอซื้อหนี้มา แซมที่ว่านี้ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขวิทย์ ก็จะเอาลูกหนี้มาปรับโครงสร้างหนี้ยืดเวลาชำระ ปรับลดเงินต้นและดอกเบี้ย โมเดลอาจจะต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าถ้าฟังจากคุณพิชัยอดีตรัฐมนตรีคลังคนก่อนหน้าเนี่ยบอก เรียกเอามาเคลียร์เลย
ค่ะ
เอาค่าธรรมเนียมพอ
ค่ะ
เพราะธนาคารเขาได้ตัดขาดทุนมาแล้ว เอาออกมาเขาจะได้ปลดภาระของเขา ประมาณว่า1,000 2,000ก็เอา
ค่ะ
ให้มันจบ
มีเท่าไหร่ก็จ่ายใช่ไหมคะ
แค่บริหารจัดการ แต่โมเดลรัฐบาลนี้ก็คือเอามาปรับโครงสร้างยืดเวลาชำระ ลดเงินต้นแล้วก็ลดดอกเบี้ย อ่ะตามดูกันตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ อาจจะมีกรณีของใช้ เขาเรียกว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือบริษัทบริหารหนี้เสียที่มีอยู่แล้วก็คือแซมเนี่ย เข้ามาดำเนินการ ซื้อหนี้ โดยเอาเงินตั้งต้นจากเงินที่เก็บเอาไว้ จากที่ธนาคารเขาต้องส่ง 0.23% คือส่ง 0.46 แบ่ง 0.23 เอาไปใช้หนี้ฝีมือแบงก์ชาติที่ก่อปัญหาเอาไว้
ค่ะ
และอีก 0.23 เอามาแก้หนี้ประชาชน อ้าว เดี๋ยวมีความคืบหน้าคงได้ติดตามกัน